กองกำลังชายแดนกองทัพบกนะคะยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นค่ะล่าสุดสามารถจับกลุ่มกระบวนการขนยาเสพติดพร้อมยาบ้า 200,000 เม็ดค่ะ ที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญกองกำลังสุรนารีที่กองบัญชาการกองกำลังสุรนารีนะคะได้จัดกำลังพลจากกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 23 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 2273 ไปสนธิกำลังร่วมกันนะคะกับสภ.ชานุมานฝ่ายปกครองอำเภอชานุมานและหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่เข้าไปจับกุมผู้กระทำความผิดจำนวน1รายค่ะพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ดแล้วก็รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีออสสีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่รเรือ 9115 ขอนแก่นจำนวน1คันหลังจากได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะคะว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดบริเวณถนนลูกรังริมทางบ้านนิคมแปลง 4 หมู่ 11 ตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญปัจจุบันค่ะหน่วยได้ส่งมอบผู้กระทำผิดพร้อมของกลางให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป